สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บไซต์ javathailand.com นะครับอยู่ Training Android Basic นะครับ ตอนที่ 15 นะครับ ซึ่งในเนื้อหาของวิดีโอคลิปนี้นะครับ ก็จะพูดถึง widget นะครับ เรื่อง Spinner นะครับ หรือ Drop Down List นะครับ ใช้งานยังไงนะครับ ต้องเขียนโค้ดยังไงนะครับ ก็เปิดโปรแกรม Eclipse นะครับ แล้วก็ Run Emulator ไว้รอเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ก็ขอลบโค้ดเดิมจากวิดีโอที่แล้วก่อนนะครับ Spinner ลบโค้ด โอเคนะครับ โอเคครับก็เพื่อนๆนะครับ เปิด Activity เปิดตัว Layout Main เราขึ้นมานะครับ แล้วก็ลบ button เก่านะครับ เราก็ลากตัว Spinner ตรงนี้นะครับ มาวางนะครับ ก็นะครับ ตั้งชื่อให้มันหน่อยนะครับ เป็น spn แล้วกัน spn person แล้วกันนะครับ yes แล้วก็เซฟนะครับ เราจะมาเอาข้อมูลนะครับ ใส่ในตัว spinner กันนะครับ อันดับแรกเราก็ต้องสร้าง spinner ผมขอก๊อปก่อนนะเพื่อความชัวร์นะครับ spinner นะครับเท่ากับ spn นะครับ person นะครับแล้วก็เมาส์ไปชี้ที่ spinner แล้วก็ import class เข้ามานะครับ ตัว spn this จุด spn spinner เท่ากับ spinner นะครับ find view by id นะครับ r จุด id จุด spn spinner นะครับ person นะครับ แล้วก็ต้องสร้าง array นะครับขึ้นมาชุดหนึ่งนะครับ ผมสร้างเป็น array ที่เป็น string นะครับ string นะครับ data นะครับ ก็ data นะครับ เท่ากับ new นะครับ string นะครับ แล้วก็ปีกานะครับเอาข้อมูลใครดีว่าอะไรดีเอาเป็น มานะ สมชายแล้วกันนะครับ แล้วก็ ตะวัน นะครับ แล้วก็ปิด นั่นนะครับ แล้วก็ จะเอาข้อมูลใน data ตัวนี้นะครับ ใน array ชื่อว่า data นะครับ เก็บไปใส่ตัว spinner นะครับ แล้วก็ array นะครับ array adapter นะครับ adapter นะครับ ก็เป็น string นะครับ ผมตั้งชื่อว่า list แล้วกันนะครับ เท่ากับ new นะครับ สร้าง object นะครับ ชื่อว่า list ของตัวแปรของ class array adapter นะครับ adapter นะครับ แบบ string นะครับ import เข้ามา แล้วก็มีวงเล็บนะครับ this นะครับ แล้วก็เป็นเราจะใช้ layout แบบไหนนะครับ android.r.id android.r.layout นะครับจุด simple นะครับ simple list item 1 นะครับ แล้วเราก็เอา data เรามาใส่นะครับ data นะครับ array adapter array นะครับ array เราก็จะทำการเอา list เรานะครับ มาใส่ตัว spinner นะครับ แล้วก็ this จุด ชื่ออะไรล่ะ ชื่อว่า stn person นะครับ แล้วก็ จุด set adapter นะครับ แล้วก็เอาตัว list เรามาใส่นะครับ แล้วก็ลอง ทดสอบกันดูนะครับ มาหรือยัง มาแล้วนะครับ มานะ สมชายตะวันนะครับ แล้วถ้าเกิดเราอยากที่จะกดที่สมชาย แล้วก็ให้ set text ตัวนี้ด้วยทำได้ไหมนะครับทำได้นะครับ ก็ this นะครับจุด s spinner person นะครับจุด set on click นะครับ on click listener นะครับ ที่เราได้เรียนไป button นะครับ ก็เป็น new view ใช่ไหมครับ จุดนะครับ แล้วก็ enter เลยนะครับ ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่สิมันต้องเป็น set item set on click set on click set on item click นะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้ามีก็ item set on item click นะครับ แล้วก็ new นะครับ control space bar ครับมันก็จะขึ้นมา แล้วก็กด enter นะครับ ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่ new มาอย่างนี้แล้วก็เมาส์ไปชี้นะครับ แล้วก็ implement method เข้ามานะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ปิด นี้นะครับ แล้วก็ เราจะให้มัน set text ใช่ไหมครับ แล้วก็ this จุด text hello ไม่ใช่สิ มัน this ไม่ได้นะ text hello นะครับ แล้วก็จุด set text นะครับ ก็เป็นตัวแปรที่ชื่อเป็นตัว data นะครับ ช่องที่ไหนนะครับ ก็เป็น arg2 ครับ ก็คือตัว พารามิเตอร์ของตัวนี้นะครับ ก็คือเมื่อเราคลิกแล้วมันก็จะคืนพารามิเตอร์มานะครับ ก็ลอง test ดูนะครับ แปล นี่เรื่องอะไรวะ This is set on item click adapter จุด list list จุด Error ว่ะ Spinner On item select on item select นะครับ แล้วก็ new นะครับ แล้วก็ in เอาใหม่นะครับ import แล้วก็ in add parameter add ตัว method เข้ามาด้วยนะครับ มันต้องเป็น set on item select นะครับ แล้วก็เมื่อมัน select นะครับ ก็เป็นจุดแล้วก็ลบนะครับ แล้วก็ text txt text hello นะครับ จุด set text นะครับ แล้วก็เป็นตัว array นะครับ แล้วก็จุด แล้วก็เป็น array แล้วก็เอาตัว arg 2นะครับ ที่เมื่อเรากดแล้วมันก็จะคืนมาให้เรานะครับ แล้วก็ปิด test อีกรอบนะครับ เลิกเปล่าเนาะ ชิปมานะนะครับ มา select มานะมาแต่ที่แรกเป็น default ใช่ไหมครับ แล้วก็สมชายนะครับ ตะวันนะครับ ขึ้นแล้วนะครับ ก็ถ้าเกิด เพื่อนๆนะครับ อยากจะปรับสไตล์ตรงนี้ก็ปรับได้นะครับ โดยเราต้องมา new layout นะครับ เพิ่มนะครับ ก็คือตัวนี้มันยังเป็นสไตล์ของ Android นะครับ เตรียมมาให้นะครับ เราก็แค่ไป new layout แล้วก็ไปทับตัวเดิมมันนะครับ แล้วก็คลิกที่ layout นะครับ คลิกที่ new นะครับ คลิกที่ Android XML file นะครับ แล้วก็เลือกเป็น text view นะครับ text view นะครับ ตั้งชื่อว่า simple นะครับ underscore นะครับ inner นะครับ item นะครับ แล้วก็ finish นะครับ แล้วก็มาก็เป็น Android นะครับ Android จุด text size นะครับ เอาเป็น 7 7 dp 7 sp นะครับ แล้วก็เป็น Android Text Color นะครับ ก็ sharp นะครับขอเปิด กิมหน่อย กิมอยู่ไหนกิม โค้ดสีเราสเปซได้ไหม ขอไปเอาโค้ดสีแป๊บ เราจะทำการให้มันลดขนาดตัวสไตล์เดิมนะครับ แล้วก็เปลี่ยนสีด้วยนะครับ สีน้ำเงิน สีน้ำเงินแล้วกัน สีม่วงแล้วกัน เอาเป็นน้ำเงินดีกว่า นะครับ ก็ วางนะครับ เราก็ ลองรันใหม่ดูนะครับ ได้ไหม โอ้15 นาทีแล้ว ครับ ไม่ขึ้นแฮะ นี่มันเป็น ไม่ใช่ list item ต้องเป็น list spinner นะครับ ก็เป็น r จุด simple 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 จุด spinner นะครับ item นะครับ เราได้สร้างเมื่อกี้นะครับ เราลดขนาดตัวข้อความลงแล้วก็เปลี่ยนสีนะครับ ขนาดน่าจะลดแล้วครับ แต่สีนี่ไม่เปลี่ยน แฮะ ไม่เปลี่ยนว่ะ ไม่เป็นไรนะครับ สีไม่เปลี่ยนไม่เป็นไรนะครับ ก็ ค่อยว่ากันอีกทีนะครับ สำหรับวิดีโอ Spinner นะครับ การสอนการใช้ Widget Spinner นะครับ ก็ขอจบไว้เท่านี้นะครับ ครับ ถ้าเกิดยังไงเนี่ยผมจะลองแก้เป็น Text Color ให้ดูนะครับ ขอบคุณครับ